สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อม grid tie อินเวอร์เตอร์ขนาด หกร้อย วัตต์ เป็นรุ่นนี้เป็นรุ่น ที่ รับแผง สิบเอ็ดถึงสามสิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเคยส่งมาซ่อม เมื่อกันยาปีที่แล้ว ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นตัวเดียวกันนะครับ ด้วยอาการ error ไม่รัน ครั้งนี้ส่งกลับมาซ่อมอีกก็ด้วยอาการเดิมนะครับ error ไม่รัน ก็คือเปิดติดแต่ว่า error นี่นะครับ ก็ สภาพมันค่อนข้างที่จะ เหมือนกับโดนน้ำอะฮะ เพราะว่ามันเป็นสนิมแล้วมีคราบเนี่ยประมาณนี้นะครับ ไม่ทราบว่าลูกค้าติดตั้งยังไง ติดตั้งโดนน้ำหรือเปล่าไม่มั่นใจ แต่ดูในลักษณะแล้ว น่าจะน่าจะโดนน้ำนะครับ คิดว่าน่าจะโดน ละอองฝนละอองน้ำนะครับ ก็การติดตั้ง grid tie อินเวอร์เตอร์เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ในการติดตั้งใช้งาน ไม่ควรที่จะโดนพวกละอองน้ำความชื้นนะครับ เพราะว่าพวกละอองน้ำพวกความชื้นเป็น เหตุทำให้มันเสียหายได้นะครับ ก็น่าจะโดนน้ำคิดว่าเนี่ยบน มันมีคราบคล้ายๆ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองแกะดูว่า มันเสียหาย ตรงไหนยังไงข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับ ก็เปิดฝาออกมาตรวจเช็คเบื้องต้นแล้ววัดฟิวส์ ฟิวส์ไม่ขาดนะครับ เช็ค MOSFET ทางฝั่ง เอ ซี ทั้งสี่ตัวแล้วไม่ช็อตนะครับ แล้วก็ลองจ่าย เอ ซี นี่นะครับ มันมีไฟ เอ ซี เข้าถึง MOSFET นะฮะ มันจะมีไฟสีเขียวหนึ่งดวงแสดงสถานะอยู่นะครับ ทางฝั่ง เอ ซี ไม่มีการช็อตใดๆนะครับ เดี๋ยวผมลองจ่ายไฟ ดี ซี เข้ามาเพื่อทดสอบรันดูเนาะ จ่าย ดี ซี ที่ สามสิบ โวลต์นะครับ รุ่นนี้กิจรุ่นนี้รองรับ แรงดัน ดี ซี สิบเอ็ด ถึง สามสิบสอง ผมจ่ายเข้าที่ สามสิบ โวลต์นะฮะ เพื่อทดสอบดู ตัว grid tie สามารถรันได้นะครับ ตอนนี้เริ่มรันแล้วนะฮะ ดูกำลังการผลิต ก็สามารถรันได้นะ ดูจากกำลังทาง Input และ Output แล้วน่าจะปกตินะครับ เดี๋ยวลองเพิ่มกระแสขึ้นไปเป็น สิบ แอมป์ ก็ไม่เสียหายนะครับ ไม่เสียหายนะ ลูกค้าส่งมาแจ้งว่า Error ไม่รันเนาะ น่าจะมีปัญหาที่ระบบของลูกค้าหรือเปล่า ระบบสายไฟ เอ ซี อะไรพวกนี้เบรกเกอร์อะไรพวกนี้นะฮะ ต้องลองเช็คดูนะ เพราะว่าอันนี้ปกตินะครับ นี่มันโดนกระแทกมาหรือเปล่าไม่มั่นใจ ตอนขนส่งมันยุบเข้าไปเยอะพอสมควรเลยนะ อ่ะเดี๋ยวผม ลอง limit กระแสที่ สิบห้า แอมป์ แล้วก็ทดสอบดูอีกทีหนึ่ง ลองดูกำลังสูงดูนะ ก็รันได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไร อืม อันนี้เดี๋ยวลูกค้าต้องเช็ค ระบบของลูกค้านะครับว่า มันมีปัญหาที่จุดไหนไฟ เอ ซี มีมาหรือเปล่า ในกรณีไม่รันนะครับ ก็จะมีอยู่สองอย่างก็คือ ไฟ เอ ซี ไม่มานะครับ กับไฟ ดี ซี เกิน รุ่นนี้มันรองรับ สามสิบสอง ถ้าเกิน สามสิบสอง ก็จะไม่รันนะครับ หรือว่าต่ำกว่า สิบเอ็ด โวลต์ก็จะไม่รันนะครับ ผมลดกระแสลงนิดนึงนะฮะ เหลือแค่ สัก ห้า แอมป์ อ่า power ขั้ว power supply มันร้อนนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวตรวจเช็คทดสอบไปโดยคร่าวๆเท่านี้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้เสียหายอะไรนะฮะมีฝุ่นมีอะไรพวกนี้ผมไปทำความสะอาดให้นะครับ ก็ สำหรับ GRID TIE Inverter รุ่น หกร้อย วัตต์ ตัวนี้นะครับ ไม่ได้ซ่อมแซมแก้ไขอะไรนะฮะพอตรวจเช็คแล้ว ตัว grid tie สามารถทำงานได้ปกตินะครับ ก็เดี๋ยวส่งกลับแล้วก็ลูกค้า ไปเช็คระบบของลูกค้าให้ดีนะครับว่า มันมีปัญหาในจุดไหนถึงไม่รันนะครับ ครับก็มาต่อกันอีกหนึ่งตัวนะครับรุ่น หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ ตัวนี้ลูกค้าแจ้งว่าจิ้งจกเข้า ก็ลูกค้าก็เป็นเจ้าเดียวกันนะครับกับตัวหกร้อยวัตต์ จริงๆผมว่าจะแยกเป็นคนละคลิปแต่ว่าตัวหกร้อยวัตต์ ไม่ได้ซ่อมคลิปไม่ยาวก็เอามารวมเป็นคลิปเดียวกันเลยนะครับ ตัวหกร้อยวัตต์เนี่ยผมได้ทำการเปลี่ยนขั้ว ดี ซี Input ให้ลูกค้านะครับลูกค้าเขาไม่ได้สั่งให้เปลี่ยนแต่ว่าผมดูแล้วแบบคือมันหมดสภาพนะฮะ ของลูกค้าอันนี้นะครับมันมันละลาย เนื่องจากว่าเวลาเรา ใส่ ตัวสาย Input นะครับ มันใส่ไม่แน่นแล้วมันจะเกิดความร้อนตัวเนี้ย ข้อเสียของขั้วตัวเนี้ยนะครับผมก็โดยส่วนใหญ่แล้วจะเจอหลายตัวแล้วที่ละลาย เพราะว่ามันเป็นขั้วแบบนี้นะครับ มันไม่สามารถที่จะใส่หางปลากลมได้เพราะว่าตัว ตัวขันหนีบเนี่ยมันไม่สามารถถอดออกมาได้นะครับมันหมุนมาแล้วมันก็จะมี มีหยัก สุด นะฮะ หมุนออกมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นไอหางปลากลมๆเนี่ยก็จะใช้ไม่ได้ นะฮะ ก็เพื่อนๆบางท่านก็อาจจะนี่นะฮะ modify หางปลาก็ตัดให้มันแหว่งแบบนี้แล้วก็แหย่เข้าไป ประมาณนี้แต่ผมจะบอกว่า เวลาเราใส่เข้าไปมันไม่แน่นนะครับหางปลาพวกนี้เพราะว่า ตัวจุดสัมผัส ตัวนี้นะครับตัวที่เป็น จุดสัมผัสของหางปลาเนี่ย มันจะจมลงไปในเบ้าพลาสติกตรงนี้นะครับประมาณนี้ให้ดูตัวนี้เป็นตัวอย่างตัวนี้ผมลอง ลองแหวนสองชั้นแล้วไอ้ตัวจุดสัมผัสมันจะสูงขึ้นมาหน่อยนึง เนี่ยจุดสัมผัสตรงเนี้ยนะครับ มันจะจมลงไปในเบ้าอย่างตัวเนี้ยเป็นตัวอย่างนะฮะ นะครับมันจะจมลงไปในลักษณะนี้ เมื่อเราใส่หางปลา เข้าไปแล้วมัน มันไม่สัมผัสนะครับหางปลาไปค้ำมันจะไปค้ำตัวพลาสติก ทำให้ กระแสเดินไม่สะดวกเกิดความร้อนนี่ฮะเวลาเวลาใส่หางปลาเข้าไปอ่าอันนี้เป็นตัวอย่างดีกว่า เนี่ยครับ ตัวหางปลามันจะไปค้ำตัวพลาสติกไม่ไปสัมผัสตัวแหวนใต้ล่างด้านล่างนะครับ ทำให้กระแสเดินไม่สะดวกเกิดความร้อนจนขั้วละลาย ขั้วไหม้ขั้วละลายเมื่อมัน มันเกิดการละลายแล้วกระแสก็จะเดินไม่สะดวกก็จะเกิดความร้อนไปเรื่อยก็ละลายจนเสียหายไปในที่สุดนะครับ ส่วนตัวเนี้ยผม ด้านเนี้ยผมลองแหวนสองชั้นแล้วนะแต่ว่ามันก็ยังจมไปอยู่ดีนะครับ ยังจมลงไปอยู่หน่อยหนึ่ง ทีนี้ผมแนะนำนะครับ เราไม่ต้องไปใช้หางปลามันเพราะว่าใช้หางปลาแล้วมันจะเจอปัญหาแม้แต่ตัวที่ผมใช้งานอยู่ตัวหกร้อยวัตต์ก็เจอปัญหาผมก็ใช้หางปลา ใช้หางปลากลมด้วยแหย่เข้าไปในรูนี้นะครับก็ยังเจอปัญหาขั้วละลาย ให้ใช้สายไฟปอกสายไฟ ประมาณนี้นะฮะ ให้ ก็อันนี้มันเป็นเบอร์ประมาณเบอร์เบอร์อะไรเอ่ย เบอร์ เบอร์สี่หรือเปล่าไม่มันเบอร์ สองจุดห้ามั้ง ไม่มั่นใจนะครับคือ ที่มันพอดีปอก แล้วยัดเข้าไปในรูเนี้ยนะครับ อ่า ไม่ต้องเอาไปจมแบบนี้นะฮะพอจมแบบนี้ตัวฉนวนของตัวสายไฟมันก็จะไปค้ำนะครับเอาแค่ประมาณนี้ นะครับแล้วก็ขันบีบให้แน่น มันจะดีกว่ามันจะนำกระแสได้ดีกว่านะครับขยับขยับหน่อยแล้วก็ขันลงไปให้แน่น ประมาณนี้นะฮะแล้วมันก็จะแน่น นะครับ พอแน่นแล้วกระแสจะเดินได้ดีกว่าจะไม่ร้อนนะครับตอนใช้งานเราก็สังสังเกตเอามือมาแตะดูด้วยนะครับว่า มันร้อนหรือเปล่าถ้าตอนใช้งานเนี่ยมันมีความร้อนตรงขั้วเนี่ยแสดงว่ากระแสมันเดินไม่สะดวกให้ท่าน ก็ลองขันให้มันแน่นที่สุดนะครับ นานๆทีนึงประมาณสักห้าวันสิบวันก็พยายามมาหมุนมันหน่อยเพราะว่า พอเราใช้งานไปสักพักเนี่ยพวก สายทองแดงอะไรพวกนี้มันจะคลายตัวได้พอมันคลายตัวได้มันหลวมได้มันหลวมได้เราขันเห็นไหมครับมันยังขันลงอยู่เรื่อยๆนะฮะ พอขันไปถึงจุดจุดหนึ่งมันก็จะแน่นแน่นทีนี้มันก็จะไม่ร้อนจะกระแสเดินสะดวกมันก็จะไม่ร้อนแล้วก็จะไม่เกิดความเสียหายในลักษณะประมาณนี้นะครับ ครับเดี๋ยวทีนี้มาดูตัวพันวัตต์กันนะฮะจิ้งจกเข้าเสียหายมากน้อยแค่ไหน อขออภัยตัวพันสามร้อยวัตต์นะครับตัวนี้ เดี๋ยวจากการรื้อออกมาดูนะครับ ครับเปิดฝาออกมาตรวจเช็คเบื้องต้นก็พบว่าฟิวส์ขาดนะครับมีรอยช็อตดำบริเวณฟิวส์นะฮะ อาการในลักษณะนี้แน่นอนครับต้องมี MOSFET ช็อต แต่ว่าช็อตกี่ตัวนั้นยังไม่ได้ตรวจเช็คนะครับเดี๋ยวถอดบอร์ดออกมาตรวจเช็คทีเดียว ในส่วนของซากจิ้งจกไม่ไม่มีแล้วนะฮะลูกค้าน่าจะเอาออกไปแล้วนะครับลูกค้าแจ้งว่าจิ้งจกเข้าแต่ว่าไม่มีซากมันแล้ว ตอนถอดน็อตเพิ่งเห็นว่าลูกค้าถอด น็อตทำน็อตขาดคาไว้หนึ่งตัวนะ ไม่รู้ว่าจะเอาออกได้หรือเปล่านะครับมี ตัวน็อตขาดคาอยู่ตรงนี้ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองแก้ไขดู นะครับเดี๋ยวถอดบอร์ดออกมา ลองดูกันว่า MOSFET ช็อตเสียหายกี่ตัว ครับก็มี MOSFET ช็อตอยู่หนึ่งตัวในตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็ฟิวส์ขาด ด้านใต้ปิ้นมีคราบ น่าจะเป็นคราบที่จิ้งจกเข้ามาช็อตนะครับ แต่ลูกค้าได้ทำการรื้อเอาบอร์ดออกมาแล้วก็เอาจิ้งจกออกไปแล้ว นะครับเดี๋ยวเปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่กับฟิวส์แล้วลองมา ดูกันว่าตัวเครื่องจะกลับมา run ได้หรือเปล่านะครับ ครับเปลี่ยน MOSFET กับฟิวส์เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวใช้ออสซิโลสโคป จับสัญญาณที่ MOSFET ทั้งสี่ตัวดูว่าสัญญาณจะปกติทั้งสี่ตัวหรือเปล่านะครับตอนนี้ผมใช้ ออสซิโลสโคปจับ MOSFET ตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับอลองดูสัญญาณกัน จ่ายไฟ เอ ซี เข้านะครับ นี่นะครับเป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมนะครับ ความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์โวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับสัญญาณปกติ มาตัวที่สองนะครับ นะครับตัวที่สองก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยม ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ มาตัวที่สามนะครับ ครับตัวที่สามก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยม ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ ตัวที่สี่นะครับ ตัวที่สี่ก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยม ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้า ครับ ตอนนี้สัญญาณที่ MOSFET ปกติทั้งสี่ตัวนะครับ ก็พร้อมที่จะ ทดสอบรันเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นผมจะจ่ายไฟที่ สี่สิบสอง โวลต์นะครับ limit กระแสไว้ที่ สาม แอมป์ นี่นะครับ ถ้า grid tie ทำงานได้ และทำงานได้ปกตินะครับ จะต้องผลิตไฟทาง เอ ซี ได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ทดลองดูเลยนะฮะ on เบรกเกอร์นะครับผมเมื่อกี้ off ไว้ลืม on โอเค ครับตอนนี้เริ่ม run แล้วฮะ ดูกำลังวัตต์กัน หนึ่งร้อยหก วัตต์นะครับเท่าที่เห็นเมื่อกี้ หนึ่งร้อยห้า วัตต์ หนึ่งร้อยห้า วัตต์ หนึ่งร้อยหก วัตต์โอเคนะครับ ก็เกินหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ แสดงว่า grid tie ทำงานได้ปกติแล้วนะฮะผลิตไฟได้ปกติแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวต้องทดสอบที่กำลังสูงๆอีกรอบหนึ่งนะฮะว่าจะปกติหรือเปล่าแต่ตอนนี้ทดสอบเบื้องต้นเนี่ยกำลังต่ำๆเนี่ยปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวผมประกอบแล้วเดี๋ยวมาทดสอบที่กำลังสูงๆอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะปกติหรือเปล่า ประกอบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว มาทดลอง รันที่วัตต์สูงๆดูนะครับว่าจะสามารถรันได้ปกติหรือเปล่า แล้วผมปรับกระแสสูงสุดที่ power supply ตัวนี้จ่ายได้นะครับก็คือ สิบแปด แอมป์ แรงดันก็ สี่สิบสอง โวลต์นะครับ ถ้า grid tie ผลิตไฟได้ปกติ กำลังวัตต์ทาง เอ ซี ทาง output เนี่ยนะครับจะต้องไม่ต่ำกว่า ห้าร้อยเก้าสิบ วัตต์นะครับถ้าต่ำกว่าก็แสดงว่ายังไม่ปกติถ้าเกินก็แสดงว่าปกติแล้วนะครับ ทดลองดูเลยนะฮะ โอเคนะครับเริ่มรันแล้วนะครับเดี๋ยวดูกำลังวัตต์กัน จะต้องไม่ต่ำกว่าห้าร้อยเก้าสิบนะครับ หกร้อยเก้าวัตต์นะฮะ สูงสุดอยู่ที่หกร้อยเก้าวัตต์นะครับที่เห็น เดี๋ยวใหม่อีกรอบนึงนะฮะ พอดีมันรันจนรันสูงสุดจน power supply ตัดแล้วเริ่มรันใหม่เนี่ยมันช้านะครับต้องปิดสวิตช์แล้วแล้วเปิดใหม่มันก็จะ บูสต์วัตต์ได้เร็วขึ้นนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ หกร้อยห้าวัตต์นะครับ เนี่ยครับมันดึงจน power supply อ่า power supply ตัดนะครับ แรงดันต่ำลงไปแล้วก็เริ่มรันใหม่ทีนี้มันจะช้านะฮะ ต้องรออีกพักหนึ่งถึงจะขึ้นไปสูงสุด ก็โอเคนะครับ กำลังวัตต์สูงสุดเนี่ยได้เกิน ห้าร้อยเก้าสิบวัตต์นะครับ ก็แสดงว่า grid tie ตัวเนี้ย สามารถทำงานได้ปกติแล้วนะครับ ก็ตัวนี้จิ้งจกเข้า MOSFET ช็อตฟิวส์ขาดนะครับ ส่วน อีกตัวหนึ่งนะครับลูกค้าแจ้งว่า error ไม่ run เช็คแล้วไม่ไม่ไม่เสียหายนะครับ เช็คแล้วไม่เสียนะฮะแต่ว่าได้ทำการเปลี่ยนขั้ว ดี ซี input ให้นะครับ ก็ตอนนี้ทั้งสองตัวซ่อมเสร็จเรียบร้อย คลิปนี้ก็คงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใด ขออภัยเพื่อนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วย ลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ